สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ พี่หนูนากลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่ไปนะครับประชุมนะฮะที่บ้านของคุณลุงนะฮะของคุณลุงพลนะฮะตอนนี้พี่หนูนากลับมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็บ่ายคล้อยนะฮะบ่ายคล้อย เด็กๆก็ไปต้อนรับนะฮะนู่นน่ะโอ้โห ดูตัวไหนไปหาพี่หนุ่มนาตัวแรก ดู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 ว้าวว้าวน้อง น้อง น้อง น้องนิน
ขับออกมาไม่นึกว่าพี่หนูนาต้องถึงก่อนเลยนะก็งง
ดูตัวไหนไปหาคุณแม่ก่อน
โอ้ยไม่น่าละเพื่อนพี่หนูนากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อ
เอองงมากเลย
เนี่ยนี่มารอต้อนรับ
อ๋อ
<laughs> มานั่งรอคุณแม่คุณแม่ไม่ลงจากรถ
คุยกับหนูหน่อย
<laughs> โอ้ยคุยกับหนูหน่อย เริ่มเป็นเหมือนที่บ้านเนาะต้องการการคุยด้วย
ชอบแกล้งน้ำเนี่ย
<laughs> ลูกสาวมานั่งรอนะครับ ตอนนี้ ทั้งลูกสาวลูกชายนะฮะ <laughs> เอ๊
นอนรอเพิ่น
สวัสดีครับ เอาอะไรมาให้พี่หนูนาหรือเปล่า นั่นสิ คุณตา
ตามมา
คุณตาเอาอะไรมาครับ
ผักนายเพิ่นลวกครับ
สวัสดีค่ะ
พักอย่างนะครับ ตา
ตาขอบคุณค่ะ
ครับ
พักอัน
ผักพายครับ
อ๋อพักพาย
โอ้ผักพายโอ้โหตาขอบคุณมากนะ
ครับ
โอ
คะ กินกับส้ม้ตำอร่อย
กินตำส้มตำ
อร่อยเด้นี่ของมักข่อย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากค่ะตา
มะละกอก็มีได้ครับเพิ่นกิน
โอ้ว่าสิไปเอาตะไคร้มาปลูกอยู่
อ๋อ
เออตะไคร้ก็มีลงไปเอาเลย
ตา
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆ
หัวเนาะ
เออ
ลงไปเอาเลยครับ
จ้าตา
ครับ
เออมือที่ลงไปเอาที่อันคนให้
อืม
ตะไคร้
นะ คุณตาเพื่อนก็เอาผักพายมาให้พี่หนูนาโอ้ยมื้ออื่นมากินตำมะฮุ่งอยู่นี่ มาตำมะฮุ่งกินซะเฮา
เออ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอามะฮุ่งมาเอา
พรุ่งนี้เอามะละกอมาทำ
เออ มีปลาร้าอยู่บ่อยู่นี่พี่
นี่
เดี๋ยวเราถือมาจากบ้านก็ได้ เออ ถือมะละกอมากินกับผักพายพี่หนูนาอยู่นี่นะครับ
บ้านตาก็มีเด้อบอกมะละกอ
เออ นะคุณตาเพื่อนก็รอบก่อนเพื่อนก็เอาอะไรมาให้นะพี่
นะเอาปลา
รอบก่อนเอาปลาแห้งมาให้นะครับโอ้นะครับ
รู้แหละ
<laughs> นะ
หนูรอกินข้าวใช่ไหมลูก
คุณตาเพื่อนก็นะครับ
ถึงอะไรอ่ะ
มาดูแลนะครับเอากับข้าวกับปลามาให้ตลอดนะฮะรอบก่อนก็เอาปลาแห้งมาให้พี่หนูนานะครับรอบนี้ก็ผักพายมาให้นะครับ
ไม่น่าร้องแบบเหมือน ร้อง
นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นนะครับช่างเพื่อนก็เร่งงานเต็มที่นะฮะนู่นนะฮะ ขึ้นประตูหน้าต่างนะครับ
มีของมาส่ง
นี่
ตามไม่ยากค่ะ
<laughs> อุ้ยนั่งเฝ้าแม่นั่งเฝ้าแม่
ไม่นั่งไม่ได้กินไง
จอบ
แสดงว่าโดนฝึกทุกวัน
<laughs> เขาโดนฝึก
ไม่นั่งไม่ได้กินต้องนั่ง
เขาต้องโดนฝึกทุกวันจากที่เราตามดูพี่หนูนา
อ๋อใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
เขา มาดูพี่หนูนาจะฝึกให้เขาทำอะไรนะ
เดินตาม
อันนี้ด้วยเหรออ๋ออันนี้
<laughs> อันนี้พวกผมมาไม่ทันน่าจะช่วงที่เราไม่อยู่ ต้องถามช่างเดี่ยวอะช่างเดี่ยวน่าจะทัน
น่ารักยิ้ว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 
ขออะไรกับคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าเขามาขวดเราก็ร้องน้ำเขาร้องค่ะเขาร้องแบบร้องแบบเหมือนเขาต้องการอะไรสักอย่าง
เหรอ เดินตามผมตั้งแต่ผมรดน้ำต้นไม้ละ
หิว
สงสัยขออะไรสักอย่าง
ก็ไม่รู้เขาไม่รู้
อืม มาดูว่าพี่หนูนาจะเอาอะไรให้นะครับน่าจะหิวแหละ
เรามาดูนะ
นี่ มันคืออาหารเม็ดบวกปลากระป๋องใช่ไหมครับ
ให้กินด้วยกัน
<laughs> อาหารเม็ดบวกปลากระป๋อง สูตรเด็ดเคล็ดลับ
แล้วกระป๋องเขาก็ไม่ค่อยกิน
เอาไม่กินแล้วเหรอพี่
หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ค่ะ
นี่ก็บรรยากาศนะครับที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ
โอ้ไม่ปูให้เขาเลยเขาพากันยืน
<laughs> ดูวิ่งตามตลอดเลยครับ
กลับมาถึงไม่หลับไม่นอนยืน
<laughs>
อะไรอ่ะลูก เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ดูนินจะเริ่มแบบว่ายืดคอดู จะซนกว่าเพื่อนนะ
มันแบบว่าต้องได้กินของอะไรอย่างเงี้ย
ดีอ่ะดีอ่ะยืนแล้วยืนแล้วยืนดูแล้วดูละดูละอืม
ลูกว่าอีกโตกว่านี้อีกหน่อยนี่คือเขาจะขึ้นไปนอนตรงนั้นค่ะแล้วก็
<laughs>
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออ
น้ำไหนลองทำเหมือนนินสิ
<laughs> น้ำทำเป็นไหมอะ
น้ำทำได้ไหม
เออมารอดู
น้ำเป็นผู้หญิงเขาเรียบร้อย
นี่ไงพี่ดูนะ
โอ้ขายหน้าแม่จังเลยลูก
ผมก็คอยเบิ่ง
<laughs>
คอยถ่ายคลิปได้ มันเตะ
เตะเหรอ
เตะนี่น่ะ
เออ
ในกองทรายน่ะ คลิปก่อนน่ะ คนเล่นมามันว่ายท่ายเลยปั๊บใส่ผมกล้าเข้าใกล้มันเลยคอยมีอยู่คลิปนี้คอยนะ
จระเข้ฟาดหาง
เออจระเข้ฟาดหางเลยเอาจริงๆ
ป๋า
ไปถ่ายคลิปนึงได้เท่าไหร่พันกว่า1,800กว่า
อืม
โอ้น่าจะหิว
อืม
มา
อืมน่าจะหิว
ได้เวลากินค่ะ5 โมง
อ๋อได้เวลากินแล้ว
คุณนา
จ้ะ
ตั้งอัศดวงบอกว่า กินข้าวกับ กินข้าวกับถ้วย
นั่งก่อนนั่งนั่ง
บอกให้ผมเลยว่า
นั่ง
ก็เลยถามว่า
นั่งนั่งนั่ง
ทำไมไม่กินปลากระป๋อง
นั่ง นั่ง
นั่งครับนั่ง
นั่งก่อน
นั่ง
นั่ง
เพื่อนบอกว่าอัน
นั่ง ไม่นั่งไม่ให้
ย่านหนูนาให้เพื่อนบอกนะ
ไม่ให้ไม่นั่ง นั่ง นั่งก่อน
มาดูวิธีการฝึกนะครับ
แม่แต้มก็มาใช่ไหมแม่แต้ม
คนนี้เขา
ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ อ้าว
นิน มานี่นั่งก่อนลูกนั่ง น้ำนั่งแล้วนินนั่ง อ่ะน้ำกินได้
ฮะ
ไปก่อนลูก
ดำ ดำอย่าเพิ่งแย่งน้อง
เขาจะได้ เลือกทางเด็
นี่แม่เลี้ยงมานะครับตัวนี้ ใส่หางด้วยนะครับ
น้ำนั่งแล้วนินนั่งนินน่ะจะดื้อโอเค
นั่นบอก เรากินเลยกันจัดเลยเหรอ
ตัวใหญ่ไปก่อนให้น้องกินก่อน
อืม
ให้น้องกินก่อน
ให้น้องกินก่อน
ไม่ตัวใหญ่ทางนี้
หาย เรื่องที่แล้ว
ทาง
อืม
หลังนึงเหรอเราไง
นี้ลูก อาหารเม็ดเขาอยู่นี่มาทางนี้ทางนี้
อ๋อ มานี่เร็วมานี่เร็ว
ทำไมปลาตาน้อย
เอา
นี่น้ำ
ดำดำดำ นู่น
อาหารที่นี่
ไป ไปหาของกินเหมือนกันนะครับ
แต้มแต้ม แต้มทางนี้
ยังไม่สนใจ
แต้ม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 
อ๋อเพื่อนชื่อแต้มเหรอพี่
จ้า
อ๋อ นี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้ว
แต้มแต้มแต้ม
สงสัยต้องมีอีกกระโปะหนึ่งให้
นะชอบดูหนูอ่ะ
นะ หืมตัวไหนกินเก่งกว่ากัน ดูดูดู เด็กๆก็ ฮะ
ไม่น่าถามนินกินกว่าอยู่แล้ว
ใช่นินตัวโตกว่ากินเก่งกว่า กำลังอ้วนนะครับ ถ้าน้ำตัวโตเท่านินน่ะจะโอเคตอนนี้มันจ่อยอะผอมนะครับผอม
เขาเบื่ออาหารอยู่พักหนึ่งต้องมาเปลี่ยนเป็นเพชรดีกรี
อืม
เอาอะไรให้ก็ไม่กินฮอทดอกก็ไม่กิน
เหรอพี่
อาหารเม็ดอะซื้อมาเป็นถังเบ้อเลยไม่กิน
แต่ ไม่กินใช่ไหม
ใช่
เจอค่อยปลุกเสกใส่ของใส่
อ๋อ เหรอ
ตับเจอตับทีเดียว
เจอตับเข้าไป
เจอตับไก่
เอ
เจอตับทีเดียวค่อยต้องเปลี่ยนมาเป็นเพชรดีกรีเลยค่อยโอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะ
อ หรือไม่งั้นก็ลูกชิ้นนะพี่ที่เขาเอาไปซ่อนนะไม่กินแล้วเหรอ
ฮะ ไม่กิน
อืม
ฮอทดอกก็ไม่กินอ่ะคิดดูอ่ะ
อ๋อ
อืม
รู้ไหมแม่ต้องทำงานหนักนะเนี่ย
อื
แต่เพชรดีกรีเนี่ย
ม โอ้โห
199 บาทได้อันใหญ่สองอัน400 กว่าบาท
โอ
ครับ
้
อืม นี่นะครับ กิน ถึงเวลากินต้องกินนะครับ ถึงเวลานอนก็ต้องเข้านอนนะครับ เข้ากรงนะครับ
ไม่ขึ้นบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ยังขึ้นบ้านไหมพี่
ไม่ขึ้นแล้วโดนตี
อ๋อ ไม่ขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนเขาขึ้นไปกัดโฟมเนาะ
<laughs> โดนตีก็ไม่ขึ้นแล้วจำ
โดนตีไม่ขึ้น แล้วตัวนี้ล่ะพี่ ตัวนี้ แต่ก่อนเคยแอบขึ้นบ้านพี่
ตัวนี้ก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วเนาะนะฮะ
ตัวนี้ไม่ค่อยได้ตีเขาหรอก
อ๋อ
นู่นนะอาหารแต้มอยู่นู่น
เออทำไมเขาไม่กินแล้วล่ะ หรือว่าเขาไม่ชอบอาหารเม็ด
ไปกลับแล้ว
อาจจะมาเล่นด้วยเฉยๆเนาะ นะ
ไป
อ่ะก็นี่ช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะฮะก็เตรียมพร้อมกลับเหมือนกันนะฮะวันนี้นะครับอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ